หนาวเป็นท้องละบาดนี้
ค่ะ
กินน้ำมาไปละลายเด้อมองเหี่ยวตะพูดเด้อมองเหี่ยวเด้อไปตะพูดเด้อ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทีมที่เจ็ดทีม สาวผู้ไทซับเพิ้งนะคะในรอบที่สองนะคะ ซึ่งจะมีจังหวะบีกินนะคะ แล้วก็สตราบายอมนะคะในรอบนี้
กองเชียร์กองเชียร์ขอเสียงหน่อย โอ้ อยู่ตะกุ มามา ไป หากรรมการก็ โอ้ไม่ได้หาขึ้นมาเลย สวัสดีแล้วรอบแรกคนวะ
ค่ะ
ยายกรรมการหาย
ใน ในรอบที่สองนะคะจะเป็นจังหวะเร็วขึ้นมานะคะ
อ่าเร็วขึ้นอ่า
แต่เธอ สาวงามสาวผู้ไทยซับเพิง เต้นอย่างเร็วอย่างแรงอีกนะคะ ถ้าถ้าเบิ่งนะคะว่าละซับหลังงามอีหลี
กล้อง กล้องทุกกล้อง เตรียมเลยนะครับ กล้องทุกกล้องเตรียมเลยสำหรับทีมนี้ จังหวะนี้ ทั้งสองจังหวะ จัดหนักครับจัดหนักจัดเต็ม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เปิดหาอะไรมองลงอยู่ อ่าพร้อม
พร้อมแล้วนะคะกับการ
แน่นะครับ
ประกวดรำวงย้อนยุค
ยังอีกรอบหนึ่งอยู่
รอบที่สอง ทีม สาวผู้ไทซับเพิ้งค่ะ
จัดให้ข้าได้เพียงดินนะครับเป็นจังหวะพิกิตอีกหนึ่งงานเพลงครับ
มองดูฟ้า ทำหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยาม ว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน ที่วายตน หวังจะบินเพียงโม เคยมองดูฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมอง กลัวว่าเป็นวันเดือนปี ที่เธอเคยมีมัวนึกเจียม ตน เลิกแบ่งชั้นกันเถอะนะ ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกทะยานดอกฟ้ามารักเจ้าจ้าคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยามเย้ยเรา จึงต้องเศร้า เพราะค่าเราเทียม ดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหลริน ใครจะเห็นคุณค่า น้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดหยามกันทั่ว ว่าเป็นว่าลืมดิน ดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเทียม ตน
จังหวัดแซ่บ้าวอนรุ่งฟ้ารักอีกรอบอีกหนึ่งงานเพลงครับ
เสียงคอยมา พอใจหน่วงนำที่คือรักคราวก่อนนั้นเคยรำจวนจากเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดเชยชวนหากกระสุนของกลัวแล้วเราจะหวนรักไกลกัน ทำคุณรัก เฮ้ยเฮ้ย วอนลมยาวพัดพาผู้รักของข้าคืนจำเปิดมือตั้งนอนสื่อน้ำสองใจ ลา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  แหวงไหนเรื่องลืมผู้ใจเก่าก่อน ลำครางครวนมาที่ควรปัน หนาวหนาวหนาวครั้งวันนั้นจะเตียงนอนอกกองตะลงเคยสุขเคยสองแสนาวใจร้อนร้อนน้องก็มือเดียวได้สุขกันดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย
ชอบใจท่าสุดท้ายเรียกว่าท่าหมาดีดกะโหลก
ค่ะจบลงไปนะคะสำหรับทีมสาวผู้ไทยซับเพิงนะคะ
โอเค
ในรอบที่สองของเราอย่างสนุกสนานนะคะ ไม่ว่าจะบนเวทีและด้านล่างนะคะ
ฟังเสียงเพลงก็เจ้าจะเจ็บคอแล้วล่ะ
ค่ะส่งความสุขให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ
อ่าท่านผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยนะคะวันนี้
จากบนเวทีไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะนั้นทีม สุดท้ายในรอบ
ค่ะ
ที่สอง
รอบที่สอง
ของเวทีที่หนึ่ง
ค่ะ ทีมซับกระดอนะคะ
รอให้ทีมนี้ลงจาก
ใน ค่ะ
ฮานก่อน
ในรอบที่สองนะคะของการประกวดรำวงย้อนยุคนะคะทีมซับกระดอนะคะ จะขึ้นมานะคะในจังหวะของ ซันบ้ามายองนะคะ
ตอนนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็